สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ วันนี้จะมาเปิดดวงรายสัปดาห์นะคะ คือวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ สิงหาคมถึงวันที่ สาม กันยายนนะคะ เป็นดวงรายสัปดาห์นะคะ ของคนทั้ง เจ็ด วันนะคะ คือวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ใน เจ็ด วันนี้เนี่ย สัปดาห์ที่จะถึงเนี้ย สัปดาห์นี้เนี่ย แต่ละคนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทั้งการงานการเงินและความรักนะคะ สวัสดีชาววันศุกร์ทุกๆคนนะคะ ใครที่เกิดวันศุกร์นะคะ มาดูกันค่ะว่าดวงคุณในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึงวันที่ สาม กันยายนนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ การงานการเงินและความรักนะคะ ในสัปดาห์ในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ วันศุกร์นะคะ ขอให้โชคดีทั้งการงานการเงินและความรักนะคะ ฮู้แม่หมอเกิดวันศุกร์จะเป็นยังไงนี่ เริ่มจากการงานก่อนเลยนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์ โอ้โห การงานทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีเรื่องอะไรก็จัดการได้อะชนะทุกอย่าง ทำงานดี ถ้าทำงานเกี่ยวกับ ศิลปะบันเทิง ความสุข เสียงเพลงนะคะ ดีมาก ดีหมด แล้วก็เกี่ยวกับเด็กก็จะดีนะคะ อ่า ใบที่สอง พระพระเทพพระพฤหัสนะคะ ให้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองอ๋ออ่ะ สุดท้าย ว้าว พระพิฆเนศเลย คนวันศุกร์ค่ะ งานคุณดีเวอร์ปังมากนะคะ งานคนวันศุกร์สัปดาห์นี้งานคุณปังมากนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรเนี่ย ประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วเลย โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการบันเทิง การทำอะไรเกี่ยวกับเด็กหรือการบันเทิงศิลปะเสียงเพลง อะไรพวกนี้ทำได้หมดเลยนะคะ คือมันจะเริ่มประสบความสำเร็จรวดเร็วแบบขั้นบันไดนะคะ คือค่อยๆเติบโต ค่อยๆเกิดเติบโต แต่ไม่ช้านะ ไปโตแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบเร็วๆอ่ะ เออ และอะไรมันมันมาจากความรู้ความสามารถของคุณ เป็นความรู้เฉพาะทางด้วยนะคะ ความสามารถที่คุณเรียนมานะคะ ไม่ว่าคุณเรียนอะไรหรือทำอะไรนะคะ ใช้อันนั้นนะคะ การงานดีมากในสัปดาห์นี้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน โอ้โห ปังมาก ขอให้โชคดีนะคะ การงานรีบเลยค่ะ รีบคว้า รีบทำขยันเลยนะคะ ช่วงนี้ขยันเข้าไว้อะ ทำอะไรแล้วขยันเงินจะมาแล้วนะคะ <laughs> เงินจะมา งานประสบความสำเร็จปังมาก โอ้ยแม่หมอดีใจเลยนะคะ แม่หมอเกิดวันศุกร์ ไปบอกเขาทำไมเนี่ย <laughs> โอเค การเงิน โอ้ยของานดีแล้วขอให้เงินดีด้วยนะคะ สาธุ การเงินคนที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาถึง สาม กันยา โอ้โห เข้าออกเข้าไวออกไว ถามว่าการเงินดีไหมก็โอ้โห โถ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  โอ้โห งานปังแต่ช่วงนี้ถามว่างานปังไหมงานปังนะเมื่อกี้งานปังมากแต่ว่า เงินที่เข้ามาเนี่ยเป็นเงินที่ร้อนนะคะเงินร้อนคือเข้ามาแล้วไม่อยู่กับตัวแต่ถามว่ามีการจับเงินไหมมีแล้วอาจจะได้จับเงินก้อนใหญ่ แต่มันอยู่กับคุณไหมมันไม่อยู่นะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณสุขุมเยือกเย็นวางแผนนะคะเกี่ยวกับการเงินนะ เงินมันเข้ามาเรื่อยๆเลยอะแต่มันไปไวมากแล้วเป็นเป็นเงินร้อนนะคะให้ทำอย่างนี้ วางแผนจัดสรรปันส่วนนะคะถามว่าเงินร้อนไหมเงินร้อนแต่เอาง่ายๆเลย ง่ายๆเงินที่ไม่อยู่เงินที่คุณเงินที่มันเข้ามาไปไวก็ถูกถูกไหมคะ แต่เงินที่มันจะไปไวไอ้ที่ไปไวเนี้ย ใช้หนี้ใช้สินจะดีนะคะ ปลดหนี้อ่ะเอาไปปลดหนี้จะดีกว่านะคะเพราะฉะนั้น ให้วางแผนดีๆนะคะเพราะเงินมาไวไปไปไวและเป็นเงินร้อนให้เอาเงินไปโปะหนี้จะดีมาก นะคะ ไม่มีไม่มีหนี้เป็นบุญอันประเสริฐเอ๊ยยังไง <laughs> โอเคต่อไป ต่อไปความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมถึงวันที่สามกันยายนนะคะเป็นดวงรายสัปดาห์ของคนทั้งเจ็ดวัน ความรัก ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไร โอ้โหความรักเนี่ยให้ระวังเลยนะคะ ระวังระวังอู้ เอ๊ะ ความรักอืม ความรักนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย ให้ ระมัดระวัง ให้ระวัดให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเอ่อสิ่งที่ลับๆนะคะลับหลังคุณอ่ะ อาจจะมีความลับ อาจจะมีความลับหรืออะไรที่คุณไม่แน่ใจคุณไม่รู้ประมาณนี้เดี๋ยวมันจะมีให้คุณมารู้นะคะ ให้ความรักความอบอุ่นเอาใจใส่นะคะกับครอบครัวกับลูกดูแลลูกดีๆนะคะประมาณนี้ในช่วงนี้แต่ว่า เอ่อช่วงนี้มีเกณฑ์นะคะอาจจะมีแบบคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาสำหรับคนโสดแต่ก็ต้องระวังนะคะคุณจะตั้งการ์ดเลยอะฉันไม่เอาความรัก <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะมีความรักแปลกๆอ่ะเข้ามานะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่า ช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ก็แค่ ก็แค่ แค่ แค่แบบอะไรอะ ใครเข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย แค่แบบ อยู่เฉยๆดีกว่านะคะ ให้มันผ่านสัปดาห์นี้ไปก่อนนะ เพราะว่ามันมีไพ่ราหูเล็ก ซึ่งเป็นไพ่ที่แบบความรักแปลกๆแปลกๆแปลกๆเข้ามาแบบแปลกๆอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีครอบครัวเนี่ย ให้เอาใจใส่ดูแลลูก แล้วก็ครอบครัวรักกันนะคะ มัน มันมีบางอย่างที่ลับๆนะคะ ก็ให้ระวังตรงนั้นด้วยนะคะอ่ะความรักประมาณนี้นะคะ อาจจะมีความกดดันเครียดนิดหน่อยนะ เรื่องความรักของคนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอให้คุณ ระมัดระวังนะคะ คิดอะไรทำอะไรก็ ก็คิดให้รอบคอบนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ อย่า คนที่มีคู่แล้วก็อย่าผิดศีล อย่าผิดอะไรหรือไม่มีความลับจะดีกว่านะคะ ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ปังมากเกี่ยวกับการงานนะคะ ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ